เรื่องของสงครามนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลกาตาร์เขาออกมาประกาศ หยุดพักการทำหน้าที่เป็นตัวกลางค่ะ ในการเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซาโดยให้เหตุผลว่ากลุ่มฮามาสกับอิสราเอลยังมีท่าทีที่ไม่จริงใจต่อการพูดคุยกันแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ค่ะ เปิดเผยว่าได้มีการแจ้งต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้องเมื่อ 10 วันก่อน ระหว่างการพูดคุยรอบล่าสุด ว่ากาตาร์จะระงับความพยายามของตัวเอง ในการเป็นตัวกลางระหว่างฮามาสกับอิสราเอล หากไม่มีการบรรลุข้อตกลงภายในการเจรจารอบนี้ แต่จะกลับมาทำหน้าที่นี้อีกครั้งเมื่อทั้งสองฝ่าย แสดงให้เห็นถึงความยินยอมพร้อมที่จะพูดคุย การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่อาวุโสสหรัฐค่ะ ประกาศจะไม่ยอมรับผู้แทนกลุ่มฮามาสในกาตาร์อีกต่อไป โดยบอกว่ากลุ่มฮามาสว่าปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดเพื่อการหยุดยิงในฉนวนกาซานอกจากนี้นะคะทางการกาตาร์ก็ยังปฏิเสธกระแสข่าวที่อ้างว่ารัฐบาลได้สั่งปิดสำนักงานของผู้แทนกลุ่มฮามาสในกรุงโดฮา เนื่องจากไม่จริงใจกับการเจรจา โดยยืนยันว่ารายงานนี้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง สำหรับกาตาร์ค่ะได้ทำงานประสานกับสหรัฐแล้วก็อียิปต์มีบทบาทสำคัญอย่างมากนะคะ ในการเจรจาระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงก็ตามที ส่วนความเคลื่อนไหวของกาตาร์ค่ะก็ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน กับการเปิดเผยรายงานของสำนักงานสิทธิมนุษยชน สหประชาชาติ ที่บอกว่าตลอดช่วง 6 เดือนแรกของสงครามในฉนวนกาซาผู้เสียชีวิตที่มีมากถึง 70% เป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของกองทัพอิสราเอลที่มีการละเมิดอย่างเป็นระบบต่อหลักการพื้นฐานด้านกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศค่ะ รายงานนี้ยังบอกด้วยว่า 80% ของผู้เสียชีวิตนั้นถูกสังหารในอาคารที่พักอาศัย หรือว่าบ้านเรือน โดยที่มีหลายครอบครัวนะคะ ทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็คนชรา ถูกสังหารพร้อมๆกันในขณะที่อยู่ในบ้านของพวกเขาเอง นายโวเกอร์เติร์กค่ะข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ พูดถึงการเสียชีวิตของพลเรือน เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากความล้มเหลวในการปฏิบัติตามหลักด้านมนุษยธรรม ระหว่างการสู้รบ ทั้งการแยกแยะเป้าหมาย การใช้กำลังตามความเหมาะสม แล้วก็เรื่องของการเตือนก่อนการโจมตีค่ะ